สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ วันนี้มาพบกับแม่นุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุช จะพาเพื่อนๆนะคะไปปั่นจักรยานเล่นกันนะคะ หลังจากที่แม่นุชไม่ได้ทำคลิปนอกบ้านเลยเป็นเวลาน่าจะหลายเดือนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่แม่นุชจะพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานนะคะ ที่สวนสาธารณะกันนะคะ เราจะไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ช่วงนี้กำลังเริ่มเบ่งบานแล้วละค่ะ งั้นเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไป ปั่นจักรยานกันเลยดีกว่าค่ะ ในวันที่แม่นุชอัดคลิปนี้นะคะก็เป็นวันอีสเตอร์นะคะหรือตรงนะคะกับวันอาทิตย์ที่4นะคะ4เมษายนนะคะเป็นวัน อีสเตอร์นะคะของที่ประเทศอิตาลีนะคะซึ่งในภาษาอิตาเลียนนะคะเขาจะเรียกวันนี้ว่าวันปาสกวานะคะ วันปาสกวา ถ้าให้เล่านะคะนิดนึงนะคะก็จะเป็นวันนะคะที่พระเยซูทรงฟื้นคืนชีพ สำหรับวันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย ชาวอิตาเลียนนะคะมักจะอยู่กับครอบครัวนะคะไม่ว่าจะ มีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหน ห่างไกลแค่ไหนนะคะวันนี้ทุกๆคนจะกลับมารวมตัวกันนะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงโควิดนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะที่เขาไม่อนุญาตนะคะให้มาพบปะหรือมาเจอกันญาติพี่น้องมาเจอกันนะคะก็คือครอบครัวใครนะคะก็อยู่กับครอบครัวตัวเองอยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะซึ่งก็ยาวมีผลนะคะมาถึงปีนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ปีนี้เราก็ไม่ได้ฉลองอะไรกันนะคะก็จะอยู่ที่ครอบครัวนะคะอยู่กับครอบครัว นะคะทานอาหารกันปกติเลยค่ะวันปีนี้นะคะ ซึ่งแม่นุชหลังจากที่เสร็จสรรพภารกิจอะไรต่างๆในบ้านแล้วนะคะก็เลยมาปั่นจักรยานเล่นกันกับลูกชายนะคะ ซึ่งช่วงเมษายนของทุกปีนะคะต้นไม้เนี่ยเขาก็จะเบ่งบานนะคะ เป็นช่วง cherry blossom นะคะแต่ต้นนี้เนี่ยแม่นุชเรียกว่ามันเป็นซากุระอิตาเลียนนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้น เชอร์รี่เองนะคะต้นแอปริคอตต้นอะไรต่างๆนานานะคะมันก็จะเบ่งบานกันในช่วงนี้นะคะส่วนอันนี้แม่นุชก็ไม่ทราบจริงๆนะคะว่ามันชื่อต้นอะไรแม่นุชก็เรียกมันแค่ว่าต้นซากุระอิตาลีนะคะ ส่วนผู้คนใน park นะคะก็ คึกคักกันมากๆเลยนะคะ คือหลังจากอาหารเที่ยงแล้วเนี่ยค่ะ ก็คือหลังจากช่วงบ่าย3โมงเป็นต้นไปนะคะ คนอิตาเลียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะออกมาเดินเล่นกันนะคะ อันนี้คือเป็นชีวิตประจำวันที่เขาทำกันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แม่นุชก็กำลังเดินนะคะ ลอด
Hai visto?
ใต้ต้นนะคะ ใต้ต้นซากุระนะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ มันกำลังเริ่มที่จะบานนะคะ ยังบานไม่หมดเลย
Camminiamo qua.
อีกสัก2วันนะคะแม่นุชจะกลับมาถ่ายภาพนิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่า ยังจะคง ความสวยงาม ซึ่งวันนี้แม่นุชมาเนี่ยก็ไม่ได้พกกล้องมาด้วยนะคะ พกแค่ วิดีโอนะคะ วิดีโอ GoPro นะคะ มาถ่ายคลิปเท่านั้นเองค่ะ ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ แสงกำลังสวยเลยทีเดียวนะคะ ในการถ่ายรูป ส่วน park นี้นะคะก็เป็น park ใหญ่นะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านแม่นุชนะคะ ใช้เวลาปั่นจักรยานนี่ก็ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็มาถึงที่ park นี้แล้วล่ะถ้ามีโอกาสนะคะแม่นุชจะพาเพื่อนๆนะคะ มานั่งปิกนิกกันที่ park แห่งนี้นะคะ เอาเป็นว่าเอาไว้ในอนาคตถ้ามีโอกาสยังไงนะคะ ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะแม่นุชก็ฝากไว้นะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับคลิปนอกบ้านนะคะ ที่แม่นุชนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NT Life in Italy ให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ